สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ชนิดสิบบาท เป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้า สองแบบ แบบพระเศียรเล็ก และก็แบบกาญจนา มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมกัน ทั้งสองเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญ พระเศียรเอียงเกือบขวาง นะครับ ก็จะนำมาทำคลิป ให้ข้อมูล เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญฝาก ทุกคน กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจทางช่องสมาคม ชาแนล ให้ได้ มีโอกาส อยู่ในวงการ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป เกี่ยวกับเหรียญ คนชอบเหรียญ เอฟ ซี ที่ติดตาม ก็จะ อยู่ด้วยกันไป ตลอด เหรียญแรก ก็เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะครับ เป็นแบบไหนอย่างไร ก็ไปชมกัน นะครับ พลิกไปด้านหลัง นะครับพลิกไปด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเกือบขวาง สำหรับเหรียญนี้ นะครับ เกือบขวาง เหรียญกาญจนาก็พลิกไปด้านหลังเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ คนละแบบนะครับเหรียญนี้ จะจะทิ่มลงจะเอียงลง เหรียญกาญจนาจะเอียงขึ้น ทั้งสองเหรียญก็เกือบขวาง นะครับ แต่เหรียญแปลกแบบนี้ ก็ยังไม่มีข้อมูลเล่นหากัน ยังไม่มีราคายังไม่มีความนิยม หมายถึง ในกลุ่ม หมายถึงนักสะสม ที่ มี ราคา ซื้อขาย ก็ยังไม่มีประกาศรับซื้อ นะครับ ตามความเป็นจริงแล้วเหรียญลักษณะแบบนี้ก็น่าจะมีราคาซื้อขาย เพราะเป็นเหรียญหายาก เกิดความผิดปกติ นะครับ เกิดความผิดปกติในเหรียญ ชนิดสิบบาท แต่ในกลุ่มนักสะสม ก็ยังไม่มีการประกาศรับซื้อ นะครับ ก็อาจจะมีกลุ่มเล็กๆนะครับ ที่ ประกาศรับซื้อ ยังไม่เป็น วงกว้างสักเท่าไหร่ก็เลยไม่มีข่าวไม่มีกระแส นะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ได้รับชม นะครับ เพื่อนๆพบเจอก็จะได้เก็บ เพื่อที่จะ รอราคาในอนาคต ในวันข้างหน้าหรือปีต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่อง สมาคม ชาแนล ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ